วันพุธรับเถ้าวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2024 หัวข้อทำให้พระเจ้าเป็นที่รู้จัก ข้อพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 3 ก ข้อ 4 ถึง 5 ข้อ 14 ข ข้อ 18 กล่าวว่าในปฐมกาลพระวาทะดำรงอยู่และพระวาทะทรงสถิตอยู่กับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าในปฐมกาลพระองค์ทรงดำรงอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าทรงสร้างสิ่งทั้งปวงขึ้นมาโดยพระวาทะพระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิตและชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ความสว่างส่องเข้ามาในความมืดและความมืดหาได้ชนะความสว่างไม่ พระวาทะได้ทรงมาเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเราไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าเลยพระบุตรองค์เดียวผู้ทรงสถิตอยู่ในพระทรวงของพระบิดาพระองค์ได้ทรงสำแดงพระเจ้าแล้ว จริงๆแล้วพระเจ้าทรงมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร พระองค์ทรงคิดอย่างไรเกี่ยวกับข้าพเจ้าพระองค์ทรงรับมือกับภาวะที่พังทลายของข้าพเจ้าได้หรือไม่ ซึ่งได้แก่สิ่งต่างๆที่อยู่ในข้าพเจ้าที่ทำให้ข้าพเจ้าอยากซ่อนตัวจากความสว่างพระเจ้าสามารถวางใจให้พระองค์ทรงดูแลข้าพเจ้ารักข้าพเจ้าปกป้องข้าพเจ้าและไม่ทำร้ายข้าพเจ้าได้หรือไม่เหล่านี้เป็นบางส่วนของคำถามสำคัญที่สุดที่เราจะถามอยู่เสมอทุกสิ่งขึ้นอยู่กับคำตอบเพราะเราไม่สามารถหนีพระเจ้าไปได้ไม่ว่าเราพยายามที่จะเพิกเฉยต่อพระองค์มากแค่ไหนก็ตาม ไม่ช้าก็เร็วความเป็นจริงจะบังคับให้เรารับมือกับพระองค์และพระองค์ทรงมีอำนาจทั้งหมดในความสัมพันธ์ของเราดังนั้นพระองค์ทรงมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงบอกเราอย่างชัดเจนว่าเมื่อเราเห็นพระเยซูเราเห็นพระเจ้าพระเยซูคือพระเจ้าที่ทรงเสด็จลงมาจากสวรรค์เพื่อเป็นมนุษย์เป็นหนึ่งในพวกเราเป็นมนุษย์แท้เต็มด้วยพระคุณและความจริงนี่คือพระเจ้าที่ทรงกระทำการอยู่เสมอในการรักการสอนการรักษาการรับฟังการทนทุกข์การตายและการเป็นขึ้นมาอีกพระเจ้าทรงเสด็จมาในโลกนี้เพื่อทรงแสวงหาคุณเพื่อทรงช่วยกู้คุณให้พ้นจากอำนาจของความชั่วและเพื่อทรงทำให้คุณเป็นบุตรที่รักของพระองค์ตลอดไป เราอธิษฐาน พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ให้มองเห็นพระเจ้าในพระเยซูในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่จะถึงนี้ด้วยเถิดอาเมน